เจ้านานุกูลลำพังชีพอายุ81ปีมีค่าไตาสูงได้รับคำแนะนำให้ทานอาหารเสริมอูมิชองสีเขียวตัวนี้เช้าเย็นทุกวันช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยฟื้นตัวส่วนต่างของร่างกายได้ดีบำรุงไตบำรุงต,บ,งตบอ่อนทำให้ค่าไตาดีขึ้นจึงไม่ต้องฟอกไตครับทำให้ขาไม่บวมเวลาเดินขามีกำลังดีขึ้นทานอูมิแล้วทำให้สุขภาพดีขึ้นแข็งแรงขึ้นมากๆครับขอบคุณครับที่แนะนำให้ทานอูมิ กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.